ก่อนหน้านั้นเนี่ย
อืม
ผมโดนขังโดนจับผมลำบากยังไงเคยมีใครถามข่าวทุกสุขผมบ้างไหม
อืม
เพื่อไทยสักคนมีใครเสนอหน้ามาถามทุกสุขผมโดนทหารจับตัวไปโดนไปกุมขังที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยเคยห่วงใยผมบ้างไหม
อืม
และครอบครัวผมจะเดือดร้อนบ้านแตกสลายขาดเคยห่วงใยผมบ้างไหม
อืม
ผมสู้มาเป็นนำนปชเนี่ยผมสู้มาเหมือนคุณจตุพรพรหมพันธ์เนี่ยสิบสองคดี
อืม
สิบสองคดีประกันตัวก็หาหลักทรัพย์เอง
ตอนนี้มันมีคดีอยู่ไหมคะเนี่ย
หมดละฮะ
เออ
หมดละประกันตัวก็หาหลักทรัพย์เอง
เออ
นะครับจ้างทนายก็หาเงินจ้างทนายเองซึ่งไม่เห็นมีใครช่วยอะไรผม
อืม อืม
ดังนั้นผมเองก็ต้องดิ้นรนต้องต่อสู้อ้าวถ้าเกิดว่าผม
อืม
หนีไปอยู่เขมรอีกรอบแรกหนีไปลาวปีห้าสองรอบสองปีห้าสามหนีไปเขมรอ่าพูดตรงๆเลยประเทศเพื่อนบ้านดีกว่าอย่าไปเอ่ยชื่อประเทศเขาอ่าครั้งสุดท้ายห้าเจ็ดถ้าผมต้องหนีอีกเนี่ย
อืม
ผมจะหนีไปอยู่ไหนแล้วครอบครัว
อืม
ภรรยาลูกหลานผมจะอยู่ยังไงและใครจะรับผิดชอบ
อืม อืม
ผมก็ตัดสินใจไม่หนี
อืม